โอเค เอ้ย เอ้ย เข้าเป็นแบบนึงครับ เข้าเป็นแบบครับทุกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัด มาแล้วก็ตัดไอ้ ต้นไอ้ ไม้ไปหนึ่งต้นแล้วนะครับ อ่า นะเราเราก็จะสร้างไอ้ pickaxe กันเลยนะครับ อ๋อ กำลังจะพูดเลยว่าทำไมไม่เจอหิน นี่ไงเจอละ เดี๋ยวผมเอาสักสิบสองอันก็ขึ้นไปเอา ขึ้น ขึ้นไปครับนะครับ เอาเจอถ่านด้วยครับทุกคน ก็เก็บไปสักนิดสักหน่อย จะได้ไอเอาไปเผา เห็นแค่นี้พอกัน ฮึบ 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 อ่า แล้วก็ นี่ดิ pickaxe หิน แล้วก็ขุดถ่านต่อเลยนะครับ จะได้ไปทำท็อต ผมว่าซีรีส์นี้นะผมผมน่าจะทำยาวเลยนะ ถ้าถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไอ้วัวมันก็ร้องอยู่ได้ เสียบไป เฮ้ย โอ้แล้วโอ้โหแล้วเนื้อมันตกไปอันนี้ เนื้อตกไปโคตรไกลเลยอ่ะ อืม ขึ้นยากด้วย ผมว่าผมจะไปสร้างบ้านตรงนู้นนะ อ่ะ ขอขุดหินไปก่อนนะ โอ้ย ช่วงนี้ผมจะ stream Minecraft แบบเอาชีวิตรอดยาวๆด้วยนะครับ ก็ติดตามในช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตรงนู้นไปหาสร้างบ้านตรงนู้นทำเลดีๆชึบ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  วิอุดมสมบูรณ์นะนี่ เพราะว่าเดี๋ยว สร้างบ้านประมาณ ตรงนั้นแล้วกัน นี่เนี่ยเนี่ย ลงพอดี ขอเลือกก่อนเลย แล้วก็ตัดไม้ต่อ แล้วก็ตอนนี้ผมมีช่องของน้องผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะเป็น ผมก็เป็นคนตัดต่อเองแล้วน้องผมเป็นคนเล่นครับ อาจจะ ตลกนิดหน่อยนะครับ ผมว่าผม สร้างโครงบ้านดีกว่ายังไม่สร้างดีกว่า เดี๋ยวเหมือนกันดีกว่า ครับท็อต ถ้าไม่เจอเหล็กผมก็ไม่หยุดขุดเลยนะทุกคน มัน เหล็กมันจำเป็นช่วงต้นต้น ต้นต้น ไอ้ต้นต้นซีรีส์ไหมครับอะครับทุกคน มันจำเป็นอยู่แล้ว แล้วเจออะไรเนี่ย หินขาว ก็เจอถ่าน อ่า ผมว่าอันนี้นะ จะขุดไป วาย สิบสองเลยนะ จะได้เจอเพชรด้วย แต่ผมว่าถ้าไม่เจอเหล็กก็ไม่เจอเพชรแหละ เรียบร้อย pickaxe พัง ยังมีหินอยู่ ใช้ต่อไปเรื่อยๆ ซีรีส์นี้แล้วผมจะไปไอ้ทำซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดแบบต่อเลยนะครับ มันก็มินิเกมนะครับ ผมว่าวันนี้ นี่ไงเจอละเจอละกำลังจะพูดว่าวันนี้คงไม่เจอ มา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 สร้างรีฟแล้ว อันนี้เลย ชิบ มา ขอเยอะๆเออสวย ได้มาเท่าไหร่แปดอันโอเค ให้น้อยเหมือนให้เพชรอ่ะ แล้วก็ลงลงเหมือนต่อเลยนะ เจอฐานนี้แล้วทุกคนผมว่าผมข้ามฐานไปเลยดีกว่า เอาเอาท็อตหมด ชึบนี่ยังมีต่อยังมีต่อนี่ยังมีต่อ ชึบต่อไปเลย ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าผมว่าก็ขุดมันลึกเอาเรื่องอยู่นะ ไอ้ทองแดงนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งขุดเพราะ มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไร แค่สายล่อฟ้ากับ สองทางไกล ไอ้สองทางไกลผมว่าต้องมันมันใช้คริสตัลอ่ะผม ตั้งแต่ผมเล่น Minecraft เวอร์ชันนี้มาผมยังไม่เจอคริสตัลเลยนะ นี่เอาเหล็ก ไอ้แต่แอปเปิลแอปเปิล ผมว่าเอาตรงนี้เป็น แปลงผักเลยดีกว่า ผมว่าแบบเฮ้ยเจอหมู่บ้าน เฮ้ยบ้านผมก็อยู่ตรงนี้โอ้ใกล้หมู่บ้าน ขโมยเตียงครับขโมยเตียง มาขโมยเตียง นั้นอยู่ไม่รอด เดี๋ยวขอไปดูของกัน เฮ้ยหมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย มีขุดมาที่ปัญญา วันนี้น่าจะไม่มีอะไรอ่ะ มีแต่ท็อต Iron iron golem ขนมปังก็ รองเท้าหนังก็ใส่ไปแล้ว ใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ขุดไป จะได้ กล่องก็ขุดไป ไม่ต้องคราฟอะไรเยอะนะครับเรามาเอาแถวๆนี้เอา อะไร อ๋อ เหมือนที่คราฟ เฮ้ยอันนี้ลาเฮ้ยผมไม่ได้เจอเห็นลานานแล้วนะ ใน Minecraft แบบ ที่ผมเล่นอ่ะ โอ้ยแหลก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  อุ้ย เอเมอรัลมรกต มันแกงแกงแกง หรือจ่า อยู่แล้วหน่อยแล้ว ขอบคุณมากละ เฮ้ยเบียดประตูหน้าเดี๋ยวฟาดแม่ง อ่ะใส่หมวกหนังรองเท้ากางเกงหนัง ขนมปัง ไม่มีประตูด้วยอ่ะสกิลมาละไปดีกว่า โอ้โหพอได้เตียงปุ๊บเนี่ยเนี่ยผม เนี่ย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 จะตายเพราะอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ย โอ้ยแหลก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  โอ้ย โอ้โห ว่าผมพักแถวนี้กันดีกว่า นอนก่อนดีกว่า ยังไม่ปลอดภัย เฮ้ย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  เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ตอนนอนเรา creeper ระเบิดแล้วไม่เป็นไร Thank you งงๆเลยเมื่อกี้ โอ้ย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 ไม่มันจะมาซ่าเลยเนาะ ไปแล้วจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่แล้วก็มาถึงตรงนี้นะ ฮึบวางเตียงเซฟ ได้เหล็กปุ๊บ ครับ ไอ pickaxe เหล็ก ชึบ นี่ แล้วก็ ขวานเหล็ก ไหนก็ไหนละเอาดาบเหล็กเลยแล้วกัน นี่ ใช้เหล็กโคตรเปลืองเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอตัดไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราสร้างบ้าน เดี๋ยว part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ part part นี้หาของอะไรให้เยอะๆก่อนนะครับ ผมว่าผมจะตกแต่งไอ้เสื้อพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยผมได้ขโมยไอ้นี่มาเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ เอาตรงนี้ก่อน ตัดไม้ไปเลยผมว่าผมจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเลยนะ ว่าซีรีส์นี้ผมน่าจะไม่เล่นนอกรอบนะเพราะว่าผม แบบผมมีซีไอ้ที่ผมเล่นหลักอยู่แล้วที่เอาไว้เล่นนอกรอบนะ ไอซีรีส์นี้ก็เอาไว้ทำคลิปอย่างเดียว แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แต่ผมว่าจะเอาโครงบ้านเป็นไม้โอ๊กแล้วก็ ส่วน แบบ เขาเรียกอะไรวะ แบบบ้านเป็นไม้เบิร์ดเออ เดี๋ยวผมสร้างก่อน ชึบ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสาม เฮ้ย หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสอง เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่เออ ผมเขินเนี่ย น้ำปังอยู่ไหนนี่ ชึบ จะได้เป็นประตูนะนะครับทุกคน อย่างนี้ไปเลย หนึ่งสองสามสี่ ถูกละ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสาม ถูกเอ่อ หนึ่งสองสามสี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องสองอัน อ่ะผมสร้างโครงก่อนนะผมจะจะไม่สร้างให้นะ ตรงเป๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ ตรงเป๊ะ เอ้ยถูกแล้ว นี่เรียบร้อย ผมก็สร้างโครงเรียบร้อยแล้วนะ ผมว่าจะสร้างชั้นสองแหละชั้นชั้นสองน่าจะเป็น part สาม นะผมวางแผนไว้ละ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษอาการนะครับ นู่น อาหารเรานะครับ จามเขาให้จามเขาให้ จามให้จามเขาให้ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ได้ไปสิบชิ้น ผมว่าพันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรละเดี๋ยวก็ลงเหมือง นะครับก็ ลงเหมืองต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาผมไม่ได้สร้าง จะเลยละ โอ้ ผมค้าผิดครับทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าเอา part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปละบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ